ค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันเป็นวันอาทิตย์นะคะคลิปที่สองของวันนี้นะคะเมื่อวานวันเสาร์วรดาก็ได้รีวิวผ้าคลุมไหล่เล็กนะคะสีตะกอนะคะสีตะกอนิ่มๆนะคะให้พ่อแม่พี่น้องไปก็ขายเกือบหมดหมดคลิปแล้วนะคะแต่สินค้ามาเพิ่มเติมนะคะมาเมื่อวานนี้แหละค่ะวันเสาร์ฝนตกโอ้ยน่าสงสารแม่กี่ทอมากเลยนะคะวิ่งอึกระทึกคึกโครมนะคะแต่วรดาก็โชคดีนะคะที่แม่กีทอได้เก็บสินค้าไว้ให้แล้วก็ได้โยนโยนขึ้นรถเลยนะคะกลับบ้านกันไปวันนี้ในคลิปนี้เราจะมายกรีวิวผ้าพันคอเล็กสีตะกอนิ่มมากนะคะเนี่ยค่ะจากที่วรดาคุมอยู่เนี่ยนะคะเคยมาหลายรอบแล้วนะคะแต่หมดนะคะเว้นมาอยู่สองรอบประมาณนั้นไม่ได้สินค้าแต่วันนี้มาสวยงามมากผ้านิ่มเลยนะคะนิ่มสุดๆวรดายังจัดโปรให้พ่อแม่เหมือนเดิมนะคะปกติผ้ารุ่นนี้ขายผืนละสองร้อยเก้าสิบเนาะแต่ช่วงนี้วรดาก็มาจัดโปรให้ท่านนะคะจัดโปรให้เลยนะคะผืนละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะสวยงามนะคะนี่สวยงามละเอียดอ่อนงามมากนะคะเราจัดโปรให้ท่านวรดายังจัดโปรผืนละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามานะคะเราจัดโปรให้สองร้อยยี่สิบบาทนะคะจัดโปรให้เลยนะคะผืนละสองร้อยยี่สิบบาท วรดาจะห่อถุงแก้วพร้อมโลโก้ให้ท่านฟรีเลยนะคะหรือหากท่านอยากเอาไปฝากไปต้อนเป็นของแจกของแถมหรือของให้เพื่อนสวยๆมีกล่องโลโก้ผ้าคามใส่นะคะกล่องละยี่สิบห้าบาทนะคะซื้อเพิ่มแต่ถ้าหากท่านเอาเป็นชุดเราก็จะให้ท่านนะคะชุดละสองร้อยสี่สิบแล้วลดให้ท่านอีกห้าบาทนะคะหากท่านเพิ่มกล่องมาเป็นสองร้อยสี่สิบนะคะหากท่านไม่เอากล่องก็เพียงสองร้อยยี่สิบนะคะเป็นสีครามนะคะสีครามสไลด์เปลือกไม้เหมือนกันนะคะจากราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าเราก็จัดโปรให้นะคะสองร้อยยี่สิบเช่นกันอันนี้สินค้าของเราสินค้าของเรานี่กำไรน้อยมากนะคะแต่เราขายเพื่อให้พ่อแม่ได้สินค้าดีๆถูกๆแล้วเราก็จะได้หมุนเวียนสินค้าอย่างเร็วด่วนด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะผืนละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นหากพ่อแม่อยากได้ไปฝากไปต้อนทักทายกันเข้ามาเลยนะคะสวยค่ะมีหลายค่ะเรามีพร้อมส่งให้ท่านนะคะมีหลายผืนหลายผืนนะคะแต่หลายผืนขายหมดเร็วนะคะเพราะวรดาขายหน้าท่านค่ะเราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะลายก๊อตมีไม่เยอะทั้งหมดมีหกผืนหากท่านอยากเอาไปฝากไปต้อนรับไปเลยนะคะเป็นลายก๊อตผ้าคามหายากมากจากราคาสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะเราขายเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะคะหากท่านอยากได้กล่องก็รับเป็นชุดไปสองร้อยสี่สิบเท่านั้นนะคะถ้าท่านไม่ต้องการกล่องวรดาก็จะใส่ ถุงแก้วพร้อมโลโก้ผ้าคามให้สวยๆอยู่แล้วนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะสินค้าก๊อตมีหลายผืนนะคะวรดาจะไม่ขี้ออกมานะคะเพราะว่าเยอะนะคะ สองร้อยยี่สิบเท่านั้นเลยนะคะรีบรับเลยนะคะมีลายละผืนนะคะไม่ได้มีเยอะนะคะลายนี้ทำยากมากสองร้อยยี่สิบจัดโปรแล้วนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เบอร์สี่มีแค่ผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมีผืนเดียวนะคะหากท่านต้องการรีบนะคะอยู่หน้าร้านวรดาก็มีแต่ว่าเดียวจริงๆนะคะมีผืนเดียวเหมือนกันหากท่านต้องการรับเลยนะคะไม่มีอีกนะคะต้องรอรอบหน้ารอบหน้าบางช่วงก็ไม่ได้นะคะลายนี้เป็นลายใหม่มาเนาะรอบหน้าบางทีก็ไม่ได้ลายนี้เป็นลายใหม่นะคะเราจัดโปรให้ท่านนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะวันนี้ยี่สิบบาทนะคะสินค้าของเรามีไรม่วงนี่งามมากตัวจริงยิ่งสวยนะคะสวยงามจริงๆนะคะนี่ค่ะ number หกนะคะเรายกแน่นอนนะคะสองร้อยยี่สิบจากสองร้อยเก้าเก้าจัดโปรให้มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะทักทายกันเข้ามาเลยนะคะ นี่ค่ะ number หกสวยค่ะสวยจริงๆงานละเอียดนะคะงานละเอียดงามมากนะคะกันนะคะอันนี้สไลด์เทานะคะสวยเหมาะสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงที่แบบออกแมนๆหน่อยนะคะนี่งามมากนะคะสวยค่ะสวยจริงๆแล้วจัดโปรให้ท่านนะคะสองร้อยยี่สิบ number เจ็ดนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะตรงหน้าปกนะคะสวยค่ะอันลายนี้ก็มีอยู่หลายผืนนะคะแต่ไม่รู้กี่ผืนวรดายังไม่ได้นับแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะเพราะสินค้าเรามาเรื่อยๆนะคะมีเนาะตัวนี้ก็มีนะคะตัวนี้ก็มีสวยนะคะอันนี้มีลายละผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการทักมาเลยนะคะทักมาเลยนะคะอันนี้วรดาให้ท่านเป็น number แปดเนาะ number แปดนะคะ number แปดนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันถ้าแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะอันนี้เป็น number เก้านะคะอันนี้ก็มีอยู่ผืนเดียวนะคะหากท่านต้องการทักเข้ามาเลยนะคะมีอยู่ผืนเดียวนะคะเดี๋ยววรดาจะยก number ให้นะคะอันนี้คือ number เก้านะคะมีอยู่ผืนเดียวนะคะ number เก้านะคะผืนเดียวนะคะจัดโปรสองร้อยยี่สิบบาทนะคะจัดโปรสองร้อยยี่สิบวันนี้เราจะสีตะกอสวยอันนี้รู้สึกจะมีหลายผืนอยู่นะคะอันนี้มีหลายผืนสีตะกอนะคะนี่ค่ะสวยอันนี้จะมีด้านในเป็นเห็นไหมคะนี่ค่ะเป็นสายฝนนะคะจากราคาสองร้อยเก้าเก้าเราไม่ขายนะคะเราขายให้ท่านเพียงสองร้อยยี่สิบบาทอันนี้ให้ท่านเป็น number สิบนะคะยกให้ท่าน number สิบนะคะ number สิบสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะตัวนี้ number สิบลายผืนอยู่เนาะ ต่อมาเป็นลายนี้ทำยากเหมือนกันหายากนะคะเพิ่งมาอีกลายเม็ดกระดุมนะคะท่านดูดีๆ เนื้อละเอียดอ่อนงามมากนะคะตัวนี้ number สิบเอ็ดนะคะลายเม็ดกระดุมนะคะในเม็ดกระดุมมีผ้านุ่มมากๆเลยนะคะนุ่มจริงๆนะคะเราจัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ number สิบเอ็ดลายเม็ดกระดุมนะคะมีหลายผืนอยู่นะคะตัวนี้นุ่มมากเลยนะคะนุ่มนุ่มโอเคเลยนะคะสินค้าของเราโอเคนุ่มนุ่มมากๆเลยนะคะ number สิบเอ็ดนะคะก็มีหลายผืนอยู่นะคะ number สิบเอ็ดเนาะต่อมาตัวนี้เป็น number สิบสองเนาะอยู่ในคลิปที่ลงไปแล้วก็มีนะคะตัวนี้แต่อันนี้มาใหม่นะคะมาเพิ่มอีกนะคะหากท่านต้องการทักเข้ามาได้นะคะ หากท่านต้องการทักเข้ามาในคลิปที่แล้วก็มีนะคะแต่ว่ามีไม่หลายผืน แต่คลิปนี้มีเยอะนะคะ number สิบสองนะคะ จัดโปรสองร้อยยี่สิบบาทนะคะพ่อแม่พี่ นะคะแต่ในคลิปนั้นมีไม่เยอะคลิปนี้มีเยอะ number สิบสามนะคะตัวนี้นะคะ number สิบสามนะคะเราก็จัดให้ท่านเลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทเช่นกันนะคะสวยค่ะสินค้าถ้าเราจะให้ยกทุกเบอร์นะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสินค้ามันเยอะเนาะแล้วก็ผ้านุ่มนะคะบางกลุ่มบางที่ขายสามร้อยห้าสิบพร้อมกล่องนะคะ แล้ววันนี้เรามีลายนี้นะคะลายราชวัตรนะคะลายราชวัตรขายผืนหนึ่งสองร้อย เอ้ยสามร้อยห้าสิบแต่วันนี้เรามาจัดโปร นะคะลายเฉพาะลายราชวัตรนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทมีจำนวนจำกัดนะคะลายราชวัตรทำยากยากมาก ยากมากลายนี้ number สิบสี่เนาะนิ่มละเอียดงาม งามจริงๆหอมคามธรรมชาติเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยค่ะ number สิบสี่นะคะเฉพาะราชวัตรนะคะนะคะสวยงานงามค่ะตัวนี้งามหายากแทบจะไม่มีนะคะบางรอบบางกลุ่มวรดาไม่ได้สักผืนนะคะมาประมาณเจ็ดผืนนะคะแต่ก็มีออเดอร์ของลูกค้าสั่งไว้อยู่แต่ก็ไม่เยอะหรอกค่ะแล้วก็จะมีสินค้าให้ท่านไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าช่วงไหนที่ท่านรีบเร่งท่านจะเอาร้อนๆด่วนๆก็บางทีไม่มีนะคะขอให้ท่านสั่งสินค้าไว้ขอให้ท่านที่แบบว่าจองไว้หรือเอาไปเก็บไว้บ้านท่านนะคะมันจะพร้อมใช้เวลา ต้องการให้ลูกให้หลานหรือว่ามีเพื่อนมาเยี่ยมนะคะเราก็ให้ฝากไปเลยอยู่บ้านวรดาแม้แต่อยู่บ้านก็มีตลอดนะคะเอาไว้เผื่อลูกหลานมาหรือว่า เพื่อนๆมาก็ฝากเป็นของขวัญให้น้ำใจที่เพื่อนๆมาเยี่ยมเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านมาดูคลิปนี้แล้วหรือดูคลิปอื่นๆของวรดาทุกทุกท่านนะคะวรดาก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ท่านก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะท่านซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้ท่านดูสินค้าหรือขอให้ท่านดูแบบเพลิดเพลินนะคะเพราะสินค้าของเราทุกอย่างถ้าเราซื้อเราจะได้ช่วยชาวบ้านกลุ่มโอท็อปกลุ่มงานทอมือกลุ่มงานฝีมือก็จะมีการเจริญเติบโตนะคะจะเริญเติบโตขึ้นไปได้เงินใช้นะคะสินค้าในประเทศไทยเราก็จะหมุนเวียนเร็วนะคะสินค้าของเราเป็นสินค้าของคนไทยปัจจุบันนี้ขายสินค้าถูกมากกำไรแทบจะไม่อยู่เลยนะคะแต่เราก็ต้องทำเพราะเป็นอาชีพของเรานะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องอุดหนุนเราเหมือนกับเท่าได้อุดหนุนชาวบ้านนะคะท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดแชร์กดติดตามในช่องวรดาผ้าคามช่อง YouTube หรือช่องเพจก็มีนะคะหรือ Facebook ก็มีแต่ถ้าท่านอยากได้ดูสินค้าเยอะๆก็ดูในช่อง YouTube นะคะท่านกดให้คุณแม่ดูอยู่บ้านได้กดให้ลูกหลานดูได้นะคะไม่ได้เสียตังค์นะคะดูฟรีนะคะสุดท้ายแล้วคลิปนี้เราขอขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามที่ดูสินค้าหรืออุดหนุนทุกทุกครั้งนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ